เอาสวัสดีเราสาวกนักล่าปีศาจทุกคนด้วยนะครับผมกับผมมาร์เกอร์กันอีกเช่นเคยนะครับกับ Devil may cry part ที่ 5 แล้วนะครับผมเอาละก็ไปต่อกับ part ที่ 5 กันก่อนนะครับว่าเราจะเจออะไร part ที่แล้วเราก็ได้อาวุธอย่างอีฟิตนะครับหมัดเพลิง บรรลัยกัน อันนี้อะไรเนี่ย เอ๊ะ เอาให้กันหน่อยเฮ้ยโจ เฮ้ย uppercut อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลบกันแล้วก็ นี่ ขอใช้อันนี้ยันจบเกมเลยดีกว่านะครับมันจะได้เคลียร์มอนได้ง่ายๆนี่ไง โอเคตายแล้ว แล้วก็อันนี้ยิงไปอีกทีนึง จะไม่หมดจะไม่หมด ฮึบ ไรเดอร์คิกต่อยต่อยต่อย นะครับเอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยจ้าไม่หมดไม่สิ้นไม่หมดไม่สิ้นจริงๆ หมดยังหมดยัง ไม่ตายไม่ตาย โอ้ยยุงกัดผมนะตะกี้นี้โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยตะกี้ยุงกัด โอ้ยจี อ๋ออันนี้อะไร อ๋อให้ตามแสงไปโอเคครับ ตอนนี้ผมอัดอยู่ตอนนี้ยุงเยอะมาก นี่ก็แบบเข้าใกล้ฤดูฝนแล้วนะเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยไอ้ ริปเปอร์อุ้ย โอ้ทีเดียวตายเลยเฮ้ยโอ้เยี่ยมเลยผมจะได้เคลียร์ไวๆหน่อยเกียร์ไวๆเกียร์ไวๆนะภาษาเนี่ยครับแปลว่าเกียร์ไวๆครับ ไปตามแสงนี้ไปครับมีแสงสีขาว ไอ้บ้านี่ก็ขำจังเลยเฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โหไอ้พวก มาสิเฮ้ยจ้า นี่ up skill ใหม่ uppercut เฮ้ยไอ้นี่จื้อโอ้ยโอ้ย โอ้ยเยอะไปเยอะไปเยอะไป เอายิงไม่ออกอะ เรื่องมากแล้ว เอ้ย Devil Trigger แล้วก็เตะ มาสิมาสิ วู้ โอ้ยยุงนี่ก็มาตอมจังเลย <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ อยากเล่นมากแต่ตอนนี้ยุงระบาด ดูแลสุขภาพให้ดีครับทุกคนตรงนี้ก็เข้าเริ่มเข้าหน้าฝนละ อะไรอ่ะ บูมรูมฮะโอ้โหอะไรครับเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่เอ้ยจะมาเจอแมงมุมอีก เก็บเลือดกัน เฮ้ยฮึบ ฮึบ มาสิมาสิ โอ้ย น่ารำคาญจริงๆ โอเคตาย อันนี้อะไรเอ่ย Holy Water น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ โอเคน่าจะเข้าไปในนี้ เอ๊ะหรือว่าต้องเคลียร์ให้หมดก่อนหรือเปล่า ผมว่าใช่แน่นอน มาสิมาสิ ไม่กลัวเลยแมงมุมพวกนี้เอ้ย มาเดี๋ยวไปถึงกันแล้วก็
ต่อยต่อยต่อยเอ้ยเฮ้ยโย่เฮ้ยเฮ้ยโย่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 
มาสิเฮ้ยโจ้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  เรียบร้อย เก็บเลือดกัน โอเค ต้องเคลียร์ให้หมดจริงด้วย เอาแยะเอาแยะยุงตอมอีกแยะโอ้ยเนาะ เกมจะไม่สนุกเพราะมียุงตอมนี่แหละพวกบ้า แล้วนี่อะไรครับเนี่ย ไอ้พวก ไอ้เขียวยมทูตนี่นะ มาสิมาสิ ปึ๊บ มาเลย เออมาสิเฮ้ยอุ้ยอุ้ย หลบแบบ Ultra Instinct เหรอ ได้ได้ ได้ได้ เฮ้ยผมว่านะ เราเปลี่ยนอาวุธก่อน Devil Arm มาเปลี่ยนเป็นอารัทชอดีกว่านะ โอเค มาเลยมาเลยมาเลย ซับอุ้ยอุ้ย ซับเลย มาสิมาสิ กระโดดซับอุ้ยบ้าไอ้กระโดด ไม่เก่งเลยอีกไอเนี่ยไม่เก่งหรอก มายิงเลย รำคาญรำคาญเหลือเกินไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยผมว่า ไอ้นี่มันไม่ work แล้ว เอา handgun ก่อนนะครับ มาอีโมดี้ไอโวดี้ มา ฮึบ ฮึบ โหสับได้ทุกดอก โอ้ย มาสิ ยิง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 ฮึบโอ้โหอะไรเนี่ย ฮึบ เรียบร้อย โอเคก็ผ่านมาตรงนี้ โอ้โหไอยมทูตนี่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้เลย เสียงอะไรแตก เดี๋ยวขอใช้อารัส พอยาวๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเป็นอิฟฟิต โดดมาตรงนี้ ตรงนี้ก็มี Red Orb ให้เก็บเดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกันครับ ขอข้ามไปตรงนี้ก่อนนะครับไปเอา Blue Orb นะฮะ เห็น Blue Orb อยู่พลางๆ นี่ไง เอ้า ตัวเอ้ยอะไรเนี่ย อ๋อหรือว่าเราต้องกระโดดไป โอเคโอเคผมรู้แล้วครับมันก็ต้องกระโดดมาตรงนี้ เอ้าไม่ถึงได้ไงเนี่ย โอเคถึง โอเคมาเก็บเศษ Blue Orb ก่อน ปึ๊บ โอเคถึง แต่ได้ว่าเราก็ต้องกระโดดมาตรงนี้เลย มาแล้วก็จะมีพวกมารผจญมาฮึบมาแล้วก็ยิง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  เอาสิ โอ้ เฮ้ยโจ้เฮ้ยโจ้ มาสิมาสิ <laughs> ไม่กลัวหรอก โอเค โอ้โหมากันเพียบเลยนะพวกแกฮึบ ฮึบ ซับ กระโดดซับฮึบ เฮ้ยโจ้ เฮ้ยโจ้ ซับเลยฮ่า Stinger ครับ Stinger อุ๊บ มา Devil Trigger ฟัดเลย มาอุ๊ยกดผิด มาเอาอีกรอบนึง นี่โอเคได้เสร็จ Blue Orb ครับ แม่สนุกจริงๆ อ่ะแล้วก็โดดมาตรงนี้ แล้วก็มาเอาเหมือนเป็นสมองเนาะ เนี่ยครับ อะไรก็ไม่รู้ ลงไปผมว่าเหมือนเดิมแน่นอน นั่นไง <laughs> เดาทำไมเดาถูกมันไม่ถูกอย่างนี้ โอ้ย มุมกล้องลำทำลายพี่มาก โอเคผมขอกระโดดมาตรงนี้ก่อนนะฮะโอเคจะได้ไม่ต้องทำร้ายมุมกล้องละ ฮึบ มาสิมาสิโอ้เยอะๆอย่างนี้ เยอะๆกันแบบนี้นี่ครับ น้ำศักดิ์สิทธิ์ไปเลย ลดมอนทุกตัว นี่ ตายหมดครับ โอ้โหได้เลดออฟมาโคตรเยอะ น้ำมันศักดิ์สิทธิ์ เยี่ยมจริง โอเคแล้วก็ต้องกลับไปตรงนี้ เอเลฟออฟนี่อย่าไปต้องสนใจครับ เดี๋ยวผมเก็บนอกรอบไม่ต้องห่วงนะ เฮ้ยกดผิด ตรงนี้เปล่าวะ ใช่จริงด้วย ก็ใส่สมองไว้ตรงนี้นะครับ ชาลี
อะไรเอ่ย อ้าว ประตูปิดเฉย อ๋ออะไรเนี่ย อ้าว แกสินะที่เอายุงมาตอมฉันน่ะ <laughs> ที่ฉันเล่นเกมนี้ลำบากนะเว้ยไอ้บ้า
มาเลยไอ้บ้า อ้าวเยอะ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 เหรอ มาเดี๋ยวทิกเกอร์แล้วก็ เฮ้ย กระโดด แล้วก็ยิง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  มาสิมาสิ โอ้โห เฮ้ยล็อกนะรู้ ตับตับ เฮ้ย เฮ้ยหน้าสิหน้าสิ เฮ้ยโอ้โห มาสิ Devil Trigger ใส่มันเลยครับ ฮึบแล้วก็ใส่ไฟฟ้าจิ้ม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  เออหุ้ยหลบ หลบได้ยังไงครับเนี่ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงขอเวลาหน้า ใช้ยาก่อน โอเคหลบนะ เฮ้ยหลบ สวย เฮ้ยหลบมา หลบได้นี่ไงนี่ไงซิงเกอร์ ฮึบ นี่นี่นี่ไงนี่นี่ โอ้ โอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าบ้าอะไรฮะฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง ปุ๊บนะหลบได้หลบได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเสร็จอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวสตาร์ก็ได้ ไปซื้อนอกรอบ เออเออ เออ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 เฮ้ยเออเออจ้า เฮ้ยจ้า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 อ้อ เฮ้ย เออไอ้ ไม่ตายสักทีวะ เออ เออ
โอ้ชนะสักที ขนาดรอบสองฉันยังชนะไม่ได้ เอ๊ะเอามามีไฟคุมตัวแล้วเนี่ย โอ้โห จากไปแบบเท่ๆ
เอาซะเกือบตายไอ้บ้า หิวเลือดก่อนโดยใช้ Devil Trigger นะ ไม่ต้องเสียดายมันโอ้มีหลอดเลือดตรงนี้เลยปิดเลย โอเคแล้วก็เข้ามาตรงนี้เลยครับ หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ แต่ว่าต้องกระโดดไป เอ๊ะ อ๋อโอเค กระโดดมาตรงนี้ ฮึบฮึบexam yes เอาถ้วยใส่ไว้ตรงนี้ โอเค เดินผ่านไปเลย ปึ๊บเก็บเลือดก่อน ลงไปครับ กระโดดไปตัวกระโดดมา เฮ้ย ตรงนี้ไม่ใช่นะครับตรงนี้ไม่ใช่ ลงไปข้างล่างก่อน โอเค ประตูตรงนี้ก็เปิดแล้ว โอเค mission clear นะครับผม นี่ Broken Halo โอเค ผมขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับผมก็คลิปละ2 mission นะครับ โอเค ไว้เจอกัน part หน้า สวัสดีครับ